ครับ
ขอต้อนรับพระนางคู่ใหม่แล้วกันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าจริง
ในยุคของเรา
ยุคของเรา
ๆจริงๆไม่เคยเจอกันเลยค่ะแต่
ไม่เคย
แว่นหนูอาจจะนึกก่อนดีกว่าค่ะ
ขโมย
กันและ
แว่นเท่มากเลยนะ
ซีนมากเลย ขโมยซีนมาก
ค่ะกันและกัน
กันและกัน
กันและกันนี่แหละ
เหมือนเรา
ค่ะ
โอ้
กันและกัน
คือพี่ไม่เคยเจอกันเลยใช่ไหมคะเรื่องละครเนี่ย
ไม่เคยเจอในละครค่ะ
ใช่
เป็นไงคะในเรื่องต้องเป็นคู่สามีภรรยากันอย่างนี้
ครับก็เป็นคู่ที่น่ารัก
น่ารัก
มีกันและกันเสมอ
ตลอดเวลารักกันมาก
แม่ก็จะสวยเสมอ
พ่อก็จะหล่อตลอด
อืม นะตักแม่ก็นอนสบายสบาย
เออค่ะ
ใช่
บ้านนี้มันโอละเวงยังไงบ้างคะพี่ลูกพี่ลูกน้อง
ระเวงเพราะว่าเป็นเนื่องจากว่า
เพราะว่าพวกหลานๆนะ
อืม
พวกหลานๆเขาก็คือจริงๆแล้วเรื่องจากความรัก
ใช่
ค่ะอืม
อือหือ
ของทุกคนในบ้าน
เออ
เนี่ยเราสองคนรักกันมาก
อือหือ
อ่า
แล้วเราก็รักลูกรักหลานเราแล้วเราก็รักไปถึงหลานของเขา
อ๋อ ค่ะ
และเขาก็รักมาถึงหลานของเรา
ใช่แล้วเขารักถึงหลานของเราอ่า
ค่ะ
ไอ้ความรักที่แบบนี้มันทำให้เหมือนจะลำเอียงก็เลยทำให้หลานสองคนไม่ถูกกัน
อ่า ตีกันงั้น
ใช่ใช่
หลานสองคนก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เพราะเราจะตามใจหลานเขามาก
อ่า
เราก็ตามใจหลานเขามาก
ใช่
อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเราลำเอียงกันไปมาแล้วไหนจะมีลูกเราอีกให้เวียนหัว
ใช่
ค่ะ
ลูกสาว
ใช่
เออ
ป้าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเกาหลีใช่ตลอดเวลา
คอนเสิร์ตชอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้จะทำไงเราก็เลยมีกันและกัน
รักกันอยู่ตลอดเวลา
เออ ทุกคนนี้หวานชื่นมาก จริงๆพี่สนิทกันแหละเนาะ
จริงๆนะ แบบไม่เคยคุยกันแบบนี้เลยเนาะพี่ปูไม่เคยเลยค่ะคือ
ใช่ใช่
ค่ะ
จริงๆกวางเคยร่วมงานกับน้องขวัญ
เออเออ
ตั้งแต่เรือนนพเก้า
ค่ะ
ก็ได้ยินชื่อเสียงของพี่ปูมาตลอด
ยังไงครับ
ชื่อเสีย
ชื่อเสียง
ชื่อเสียง
อ๋อโอเค
ชื่อเสียงเกี่ยวกับว่า
แล้วก็เป็นคนที่ดูละครของพี่ปูแล้วก็ชื่นชมในฝีมือในทางด้านการ
เออ
โอ้ยขอบคุณครับเหมือนกันเลยครับผมก็ติดตามมาตลอดเลย
แสดง <laughs> แต่ก็ไม่นึกว่าตัวจริงจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือน่ารัก <laughs> คือหมายถึงว่าในละครเขาจะดูแบบเหี้ยมดูดุดูอะไรเงี้ยคะดู
อ๋อดูเออเวลาเล่นไลน์น่ากลัว
เป็นแบบเล่นชีวิตแต่ตัวจริงเป็นคนสนุกสนานเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
จะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนี้เหมือนกันนะ
โอ้ย
สวยกว่าใน TV อีก เสียงก็เพราะเวลาพูดต่อบทดีปุ๊บ
หวานเนาะ
ได้ยินเสียง
เออ
โอ้ นึกว่าเสียงจากสวรรค์
โอ้
เนี่ยค่ะคิดว่านะคะคิดว่า
พี่น็อตจะว่าไหมคะเนี่ยเล่น
ไม่แล้วค่ะพี่น็อตค่ะ
ขออนุญาตไปแล้ว
ขออนุญาตแล้ว
ขอยืมหน่อยนะน็อต
พี่น็อตสนับสนุนเต็มที่ค่ะก็อยากให้มาเล่นละคร
เออค่ะ ซิทคอมบ้าง
ซิทคอมพี่น็อตบอกว่าอาจเป็นอะไรที่ใกล้ตัวกวางนะแล้วก็คนจะไม่เคยเห็นนะส่วนมากคนก็จะเห็นแต่ชีวิตดราม่าเศร้า
ค่ะ
ใช่มีแต่กลั้น
รันทดพีเรียด
อ๋อน้ำตาอย่างนี้เออ
น้ำตาเนาะ
จริงๆแล้วพี่ก็อยากให้คนอื่นเขาเห็นบ้างว่าจริงๆแล้วกวาง
อืม
เป็นยังไง
มี comedy อยู่ในชีวิตก็มีตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงๆก็เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ
อ่า ค่ะ
แต่อาจจะไม่ อะไรอะไม่มุกมากเท่าพี่ปูอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมารับวิชา
นี่ว่าบุญ ว่าบุญเลยเนี่ย
ไม่ใช่คือแต่พอมาเห็นพี่ปูแล้วแบบสบายใจอะค่ะรู้สึกว่า
อ๋อมันรีแลกซ์
เราน่าจะเล่นกับเขาได้ไม่ยากอะแล้วก็โดยพื้นฐานของอารมณ์จิตใจอะไรเงี้ยรู้สึกว่ากวางว่าคนจะเล่น
ค่ะ
comedy เนี่ยลึกๆข้างในเนี่ยมันต้องมีอะไรไง
อ๋อ
ซึ่งกวางก็คิดว่ากวางมีนะ
ก็มีกันและกัน
มีกันและกันนะ
น่าใช่
มีไงแล้วมันจะออกมาได้ธรรมชาติอ่ะกวางว่า
อ๋อ
อืม
เล่นยังไงให้มันดูธรรมชาติให้คนขำแบบธรรมชาติเงี้ยนั่นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าทำได้มันน่าจะประสบความสำเร็จซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ
ใช่มันใกล้ตัวเขามากไงเพราะเขาเป็นคนสวยนิสัยดีเสียงหวานตาหวาน
ต้องรอดู
ทุกอย่างมันแบบ อ่านบทปุ๊บก็อินเลย
แหม
อ๋อ เขินแทนพี่กวางจริงนะคะ
พี่ปูอ่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ค่ะ
มันจะสนุกขนาดไหนเวลาเล่นจริงๆอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
หัวเราะตลอด
อุ้ยวันนั้นมารีทูกันอ่านบทกันกลับบ้านเมื่อยหน้ามากเลยพี่ปูลืมเล่าอ่ะมันหัวเราะมากอ่ะหัวเราะตลอดเวลาเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่สวยนะ ยังไงก็สวย
ดูสิ
ดูหยอดตลอด
ดูสิ
ก็สวยจริงๆสวยไหมครับ
ค่ะ
สวยมาก
นี่ก็พี่ปูเขาก็หล่อนะคะดูดี
นางเอกในดวงใจ
เออ พี่กวางค่ะหลายคนคิดถึงการแสดงของพี่กวางอันนี้คือ จะกลับมาเล่นแบบช่องสามอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบละครยาว
ก็ ค่ะตอนนี้ก็มีละครติดต่ออยู่ 2-3 เรื่องค่ะก็กำลังอ่านบทอยู่ว่า
เออ
จะดึงดูดให้เรามาเล่น
แล้วเราจะได้เล่นด้วยกันอีกหรือเปล่า
โอ้ดูเหมือนนะ
อยากเล่นกับพี่ปูเนาะอ๋อ
นะอืม
คล้ายๆนะคนเราคู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ
ใช่ มันต้องมีกันและกัน
อ๋อใช่
นะ อย่าลืมนะครับผู้จัด
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
นะพูดจริง
อ๋อเหรอพี่จริงใช่ไหมคะติดต่อมาแล้วอย่างนี้
แต่ความลับยังไม่เปิดเผย
แต่เราบอกไปแล้ว
ยัง
อันนี้คิดเอาเองจริงๆ
มาเป็นคู่แท้คู่หนังกันตอนนี้เหรอคะพี่
พอดีตอนนี้
มันถึงวัยเราเลย
คือกองคงต้องดูนิดนึงว่าจัดเวลากับลูกได้ไหมคือพี่ปูเขาสบายลูกเขาโตแล้วนะคะของกวางลูกก็ยังอยู่ประถมอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะยัง
ถ้าคิวมันลงตัวได้แล้วก็บทน่าสนใจมาก
ค่ะ
พอที่จะทิ้งลูกมาเนี่ยก็อาจจะได้เห็นกวางต่อเนื่องกันไปค่ะ
ค่ะอาจจะมีบทเจ้าน้ำตามาให้อยู่อีกใช่ไหมคะ
ก็เล่นกับพี่ปูกุ๊กกิ๊กขนาดนี้แล้วขอเจ้าน้ำตาบ้างนะคะ
นะโอเคปูช่วยได้ปูช่วยได้
ช่วยให้ร้องไห้
ค่ะเอาพูดถึงเล่นกับลิกับการกโนด้วยเป็นไงบ้างคะสองหนุ่ม
ค่ะค่ะค่ะ ก็เห็นติดตามน้องเขาในเดอะสตาร์แล้วก็ละครเรื่องอื่นๆนะคะ
อืม
อืม
ก็ชื่นชมความสามารถของ
ค่ะ
น้องๆรุ่นใหม่ๆแล้วทุก
แล้วน้องเขาน่ารักนะ
อ๋อ
คนก็น่ารักคนที่ได้เป็นลูกเราก็น่ารักนะ
น่า ใช่ใช่ตัวเล็กนิดเดียวน้องพลอยก็น่ารัก
น้องพลอยอ่ะ ก็เล่นเก่งนะคะ
แล้วเด็กก็เก่ง
ค่ะ
คือแบบว่าเขาเก่งนะแล้วก็เราไม่เคยร่วมงานกันเลยนะคะเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยร่วมงานกันเลยใช่ใหม่หมดเลย
เซตใหม่หมดเลย
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะเข้าขากันได้ดีจากที่วันนั้นเรามารีทูกันนะคะก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าไม่รู้นะ เราไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าเราสนุกอ่ะ
เออ
ผมก็รู้สึก
ไม่รู้คนดูจะสนุกกับเรา
นั่นน่ะสิแต่เราก็สนุกกันเองไปก่อนแล้วกันนะ
สนุกกัน แต่กวางว่าคนดูต้องสนุกค่ะเพราะ
อืม
ค่ะ
เรายังขำกันได้อ่ะ
ค่ะเออ
ก็น้องๆก็น่ารักค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าฉากด้วยกันทั้งหมดแหละตัวเมนๆทั้งหลายเนี่ยต้องอยู่กันตลอดแล้วขอให้เราอยู่กัน
ค่ะ ตลอด
ยั่งยืนนานตลอดไปจนเป็นตายาย
ยั่งยืน นะไม้เท้ายอดทอง
พี่ปูเตรียมตัวการใช้ชีวิตครอบครัวตรงนี้ไงบ้างคะอยู่ยาว
กระบองยอดเพชรจ๋า
ตัวตรงนี้
กันไปอ๋อสำหรับลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
ลูกพี่ลูกน้อง
คือว่า
นี่เขาเป็นหมอศัลยกรรมนะคะเนี่ย
ใช่ใช่เป็นหมอ
อ๋อใช่
ศัลยกรรมพลาสติกด้วย
ศัลยกรรม สนใจไหมครับ
ทำนมเพิ่ม แต่
แต่ทำไงก็สวยสู้ภรรยาไม่ได้
หวานตลอด
นี่คนนี้ perfect ที่สุดแล้ว
คู่นี้เนี่ยแบบ
ฮะ
แย่งซีนน้องๆเลย ค่ะก็แบบอยู่กันยาวเลยพี่ก็ยัง
ใช่ใช่ก็คือแบบเราอยู่กับหลานแล้วหลานเนี่ยสองคนก็จะเป็นคนแบบ
ค่ะ
ก็จะชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็อยู่บ้านใกล้ๆกันก็จะมีเรื่องกัน
คู่กัดกันน่ะเขาเป็นคู่กัดกันตลอดแล้วเราก็ต่างก็
ใช่ ใช่
พยายามประนีประนอมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่
โดยที่เราจะลำเอียงนิดหน่อย
อ๋อ
เราก็ได้ลำเอียงไปทางอีกคนหนึ่งต่างคนลำเอียงคนละคน
อ่า
อ๋อ
แต่ถึงยังไงเราสองคนก็
ใช่แล้วก็ เป็นกันและกัน
หวานจริงนะคะ
นะ
จะต้องพิสูจน์ความหวานกันไว้ที่12เนาะ
12 พฤษภา
อืม
ตอน
แล้วนะคะพี่
ใช่
แรก
ปู
12แล้วเหรอ
รู้ยังว่าชื่อเรื่องอะไร
<laughs> ลูกพี่ลูกน้อง
นี่ <laughs> รู้
ลูกพี่ลูกน้อง
เหรอไม่ใช่เรื่องของเราเหรอ <laughs> ลูกพี่ลูกน้องครับลูกพี่ลูกน้อง
ไม่ใช่พ่อกับแม่ไม่ใช่พ่อกับแม่ลูกพี่ลูกน้อง
นะครับ ลูกพี่ลูกน้อง
แล้วรู้จักชื่อจริงตัวเองยังคะ
ในละครใช่ไหมภวัต
ภวัต
เอาชื่อภวัต
พี่กวางชื่อ
พี่ยังไม่รู้เลยว่าชื่อภวัตพี่ปู่ชื่อหมอตั้ม
ใช่ใช่เขาเพิ่งตั้งมาเมื่อกี้นี้พระสวดครับพระวัดตุสับพระมัง
ชื่อภวัตแล้ว
<laughs> เมื่อกี้
ไม่พี่ปูชื่อหมอตั้มไงคะแล้วในบทไม่ได้เขียนว่าชื่อจริงชื่ออะไรเรียกกันหมอตั้มหมอตั้มพี่กวางชื่อระดาธันระดา
หมอตั้ม อืม
ระดา
ใช่คือยาว
ธันระดา
ค่ะ
เยอะ
ใช่แล้วเขามีประวัติยาวกันหมดทุกคนเลยนะนี่เป็นลูกเจ้าของโรงแรมนะยอมแบบสละโรงแรมมาเพื่อจะมาอยู่กับหมอตั้ม
Organizer เออ
แล้วประวัติของปูก็คือชื่อหมอตั้มเป็นหมอสัน
หมอตั้มเป็นอะไร หมอสัน แค่นี้
จบละ
แค่เนี้ย
แต่ว่าจริงๆละครเรื่องนี้เป็นละครซิทคอมที่ส่งเสริมสถาบันครอบครัว
ใช่
ใช่
ให้คนดูแล้วจะรู้สึกว่า
ไม่ต้องแตกแยกเนาะ
ครอบครัวรักกันอบอุ่นมีแต่งงานกันนานๆแล้วก็ยังรักกันหวานชื่นมีแล้ว
อืม
เออ
ก็มีเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ค่ะ
เด็กเล็กๆก็ดูได้ค่ะเพราะเราดูจากบทแล้วไม่ต้องเสียตังค์โอ้ยทานข้าวไปด้วยดูไปด้วยก็ได้
ดูฟรีๆไม่ต้องเสียอัดเนอะอ๋อแล้ว นั่นรุ่นเราเลยนะ
ก็รอดูมัน
อัดไปว่าอะไร
12 พฤษภาแต่วันนี้ถ่ายวันแรกนะพี่
ครับ
ขอให้ไม่โต้รุ่งนะคะ
ว้ายอนุโมทนาสาธุสาธุขอให้เสร็จเร็วครับโตลุงพรุ่งนี้แล้วกันให้พี่ปูได้นอนก่อน
สาธุ นะ เป็นบุญนอนแล้วครับ
พวันตุติ
เขาเรียกเคารพทำความเคารพพระตั้ง10 รูปก็ขอกราบสัก 10 คน
ปานาติปาตา
12 พฤษภาเดี๋ยวหนูรอดูนะ
แล้วแม่ก็ไม่รู้จักเรียก
ไม่เกรงใจให้เขาพักผ่อนอย่างเต็มที่ เมื่อกี้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตอนพระสวดค่ะ แล้วเวลารับศีล
มีแอบเห็นเปล่าไม่รู้
เข้าใจหนู
เห็นทุกคนเห็น
ใช่จีให้ตากล้องดูอีก
เดี๋ยวจะมีภาพออกมาใน TV POOL
กราบ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลกคู่หนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับผม
ค่ะน้องเฟรมกับน้องพลอย
ค่ะ
ครับ
ค่ะในเรื่องรับบทเป็นอะไรบ้างคะ
ออมสินค่ะ
ค่ะกับ
กับเจเจครับ
นะคะชีวิตจริงนี่ใครอายุเยอะกว่ากันคะ
พี่พลอยครับ
ฮะ
ใครเป็นพี่ชีวิตจริง
อ๋อหนูค่ะ
กี่ปีคะ
เป็นพี่ประมาณกี่ปี
มันปีกว่าๆ2 ปีครับ
อ๋อไม่เท่าไหร่เนาะค่ะในเรื่อง
แต่ความเตี้ยนี่แบบ
<laughs> ค่ะในเรื่องน้องพลอยต้องรับบทเป็นยังไงบ้างคะ character
ค่ะเป็นลูกสาวของหมอตั้มแล้วก็แม่ระดาค่ะ
เป็นลูกสาว ค่ะก็คือพี่กวางกับพี่ปู
ค่ะก็จะเป็นสาว แก่นๆแบบทะเลนทะเลนน่ารักแบบกวนๆเหมือนวัยรุ่นทั่วไปค่ะจะบ้าเกาหลีมากแบบอะไรก็เกาหลีแบบข้างไทยเลย
ค่ะซูเปอร์จูเนียร์อะไรอย่างงี้เกิร์ลเจน
ใช่ซูเปอร์จูเนียร์ลีแฮวู
อ๋อ
CNBLUE นี่แบบ
ค่ะ
กรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
เล่นยากเลยเพราะชีวิตจริง
ชีวิตจริงไม่ค่อยกรีดการ์ดนะคะแบบเฉยๆว่าแบบอึ้งบทเลยค่ะแบบ
บอกให้เก็บกดครับไม่ใช่
โอ้ เออ
ค่ะแต่ว่าต้องเล่นแบบลดวัยลงไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะเท่าตัวจริงเลยค่ะก็อาจจะลดไปปีหนึ่ง
เท่าตัวจริงเลย ค่ะดีไหมคะเพราะว่าปกติจะเล่นแบบเป็นสาวหมดเลย
ก็ดีค่ะก็แบบเห็นบทตัวเองแล้วดูแบบเป็นคนตลกทะเลนทะเลนน่าเล่นเหมือนกัน
อืม ค่ะต้องมาอยู่บ้านเดียวกับพี่โน่พี่กันเป็นไงบ้างคะในเรื่อง
โหยแบบ คือในเรื่องก็แบบเหมือนพี่ๆสองคนเขาจะทะเลาะกันตลอดเวลาแล้วเราก็เหมือนแบบเป็นตัวกลางคือพ่อก็จะเข้าข้างอีกคนนึงแม่เข้าข้างอีกคนนึงแต่ละคือเราไม่เข้าข้างใครเลย
ค่ะ
พี่ชายเราก็จะแบบอยากให้เราเข้าข้างก็จะมาเอาใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนั้นไป
ครับ
ใช่
ค่ะแต่เฟรมนี่นะคะในเรื่องคือ
ครับเป็นลูกพี่อู๊ดครับเอ้ยไม่ใช่ เป็นลูกของอาเป็ดเชิญยิ้มครับก็
อ่า
ครับผมแล้วก็เป็นน้องของพี่มันหมี่ครับ
อ่า
ก็จะเป็นคนที่แบบว่าฉลาดนะครับแล้วก็ฉลาดแกมโกงอะไรแล้วก็แบบเป็นคนกวนๆใช่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากครับเวลาเล่น
มันตัวจริงเลยนะพี่ว่า อุ๊ยน้องพลอยฉลาดแกมโกงอะนะกลัวไหม
แล้วก็
แบบในเรื่องเขาต้องมาจีบเราด้วยหรอก
อืม
ครับผมแต่
อ่ะต่อ
ตอนนี้ยังไม่เจอกันนะอะไร
เป็นไงบ้างครับ
ครับก็
ร่วมงานกับรุ่นใหญ่ด้วยพี่กันพี่โน่งนี้ด้วย
ครับ ครับผมแล้วก็ผมก็ไม่เคยเล่นซิทคอมเหมือนกันครับนี่เป็นเรื่องแรกก็ต้องศึกษาจากทุกๆคนนะครับ
ค่ะมุกตลกนี่เตรียมไว้ยังไงไหมคะ
โอ้โหไม่ต้องเตรียมครับเจอพี่อู๊ดนี่มีทุกชั่วโมงฮะ
อ๋อค่ะยากไหมคะซิทคอม
ก็ต้องลองดูครับแต่ว่าช่วงแรกๆน่าจะยากอยู่
ค่ะแต่น้องเฟรมดูโตเป็นหนุ่มขึ้นเนาะคนอันตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
74ครับ
14น้องพลอย15
16
ผมบอก
16อ๋อค่ะเป็นไงคะพอเป็นหนุ่มแล้วมาเล่นล่ะมันเปลี่ยนไปไหมอารมณ์ต่างจากตอนตลกไว้ก่อนไหม
ฮะ ก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ
แต่สายตาเจ้าชู้ตลอดเลยนะอ๋อ
มันก็อย่างเงี้ยครับมันคืออันนี้มันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมันก็เล่นสบายๆตลกๆครับ
เออพลอยชักเริ่มกลัวไหม
หนูกลัวตั้งแต่หนูเข้ามาแล้วแบบโดนแกล้งตลอดเพราะแบบ ขนาดน้องเขาอายุน้อยสุดแต่เขาคือเหมือนแบบหนูอายุน้อยสุดเพราะเหมือนแบบหนูเด็กอะไร
โดนแกล้งใช่ไหม
ใช่โดนแกล้งตลอดแซวตลอดนี่ไม่เคยช่วย
หรอ
ไม่เคยช่วยมีซ้ำเติมด้วยบางครั้งอะ
แอบชอบพี่พลอยหรือเปล่า
ครับ เอายังไงดีอะครับ
โอ้โห
โอ้ดีละอันนี้หนู
ตายแล้ว นี่14เองนะบัตรประชาชนยังไม่ทำเลย
ล้อเล่นนะครับ
ล้อเล่นแซวเล่นเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่ะก็เตรียมตัวไงบ้างคะแบบกับการเล่นซิทคอมยาวครั้งแรกในชีวิต
ก็ผมว่าสนุกดีนะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากครับเหมือนกับว่าทุกคนแบบว่าเฮฮาดีครับ
อ่า
ครับ
เสียงเป็นหนุ่มเกาหลีมากนะ
อ๋อแน่นอนครับเฮ้ย
น้องพลอยล่ะ
เอาเลยนะครับ
คะ
รอดไหมอะคิดว่าอยู่กองเนี้ย
ทำใจค่ะหนูทำใจไว้เรียบร้อยแล้วแบบ โดนแกล้งแน่ๆห
ค่ะพี่ว่าให้พี่มัดหมี่เป็นที่พึ่งนะช่วยได้
นูเกาะพี่มัดหมี่ไว้ก่อนเลยค่ะแบบ รู้สึกว่าโดนแกล้งพี่กันแกล้งหนูแบบหันไปเลย
มีการพาดพิงครับ
เนาะ
พี่มัดหมี่ช่วยหนูด้วย
ซิทคอมผู้ชายเรื่องนี้น่ากลัว
โอ้ยน่ากลัวทั้งนั้นเลยนี่เห็นจากหน้าคนนี้แล้วหืนไหม
ไม่ครับไม่ครับผมเป็นคน
ค่ะสงกรานต์หนูๆไปเที่ยวไหนกันคะ
ของหนูไปโคเรียค่ะ
ไปไหนนะคะ
โคเรียเกาหลีค่ะ
อ๋อเนเซียวไปอีกแล้ว
안녕하세요
ไปกับใครเอ่ยคะ
ไปกับคุณแม่ค่ะ ไปเที่ยว
อันนี้ไปพักผ่อนไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะพักผ่อนตะโลโตเตค่ะช้อปปิ้ง
เย็นด้วยอ่ะ
ใช่เพราะรู้สึกว่าสงกรานต์จะร้อนมาก
ใช่เนาะค่ะ
ใช่
น้องเปรมไปไหนเอ่ยคะสงกรานต์
ผมกลับไปหาปู่กับย่าครับที่เพชรบูรณ์ครับผม
ค่ะเป็นคนเพชรบูรณ์เหรอคะเนี่ย
เพราะพ่อครับพ่อ แบบ
ค่ะแค่นั้นเอง
เสี่ยวๆฮะ
ค่ะแล้วจะไปแบบลูกเดียวแล้วจะไปสาดน้ำอะไรที่ไหนไหมคะ
ลูกเสี่ยว ครับผม ก็น่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับดูก่อนอีกทีหนึ่งครับยังไม่รู้เลยครับ
ค่ะวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ถือว่าวัยรุ่นยังคะเนี่ย
อี แล้วแต่ครับเพราะว่าเด็กอยู่ป.2 ก็ยังเป็นวัยรุ่นได้นะ
เอ้
อ่า
ย
กุ้มใจแทน อยากให้พูดนิดนึงเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์จะมีแบบรดน้ำดำหัวมีเป็นประเพณีที่ดีๆหนูเป็นเด็กๆเนี่ยเคยได้ทำบ้างไหมอะไรเงี้ย
ทำค่ะก็จะกลับไปบ้านก่อนไปเกาหลีอาจจะไปหาปู่ไปย่าหาอาหากงอะไรอย่างเงี้ยแบบไปรดน้ำดำหัวขอพร
ค่ะน้องเปรมนะคะเป็นหนุ่มน้อยเนี่ย
ครับมันก็มี อ่ารถหัวดำน้ำกันเอ้ยไม่ใช่รดน้ำดำหัว
ค่ะ
พ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นวันเกิดไม่ก็สงกรานต์ได้หมดครับ
ค่ะอยากให้ฝากเตือนเพื่อนๆหน่อยละกันบางทีเล่นสงกรานต์ก็โอ้โหเล่นรุนแรงมากอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ค่ะก็ระวังนะคะแล้วแบบ มันสงกรานต์ที่จริงหนูแบบอยากให้เล่นน้ำกันสนุกสนุกแต่แบบบางคนก็ดื่มก็ไม่อยากให้ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ไม่อยากให้ดื่มนะคะแบบว่าเล่นน้ำสนุกสนุกแบบไม่ต้องเล่นรุนแรงอะไรขออนุญาตปะแป้งอะไร
น้องเปรม
ว่าต้องระวังอุบัติเหตุมากที่สุดครับเพราะว่าเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยถนนมันเปียกก็ควรต้องระวังกันนะครับ
แต่งตัวแต่งเสื้อมิดชิด
ใช่เหมือนพี่นะเรียบร้อยมากเลยวันนี้
ใช่
อ๋อ
หนูนี่เรียบร้อยสุดๆค่ะชุดนักเรียนเลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็วันที่12อย่าลืมติดตามชมตอนแรกเนาะ
ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
พฤหัสค่ะวันที่6เอ้ยวันพฤหัสค่ะ6 โมง
วัน
วันที่12พฤษภาหนูจะไปที่6แล้วหนูเบอร์
นะครับ
เนาะอ่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามซิทคอมเรื่องนี้ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับลูกพี่ลูกน้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทางอ่ะดูดิ
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์อ่ะพี่
ยังไม่ถึงนี่
อ้าวหนูเทปหนูจนออนสงกรานต์
อ๋อโอเคสุขสันต์สุขสันต์อุ้ยเหนื่อยมากเลยไปเล่นสงกรานต์มาเปียกหนาว
ใช่สนุกสนานมาก
เออ
ค่ะเป็นไงคะกับหมายมั่นปั้นมือขนาดไหนกับเรื่องนี้
โอ้ยมาปั้นทุกโปรเจกต์คนอย่างเรามันเจ้าโปรเจกต์อยู่แล้ว
ค่ะเพราะติดหนี้เยอะต้องใจไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่
ค่ะ
โอ้ยโอเคโทษครับ
หาไหมพี่ลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
หาแน่นอนอันนี้
ค่ะ
คือเป็นรูปแบบซิทคอมเลยนะครับแล้วก็เป็นคือการเดินทางของซิทคอมเราเนี่ยมันเดินทางมายาวนานและมันค่อยๆค่อนข้างเนี่ยปรับปรุงอะไรไปเรื่อยๆนะครับจากพัฒนาจากเฮงเฮงมาบางรักซอยเก้ามาเป็นต่อมาเรื่องนี้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วมันเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเราจะมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า ค่ะ ค่ะตลก
ตลกตลกซาบซึ้งประทับใจนะมีแง่คิดแล้วก็มีความรักหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอก ค่ะ
ครบรส
ค่ะใช่ซิทคอมเอาใจแฟนคลับไหมคะบางคนเอากันโน่มานี่โอ้โหอย่างวันนี้ก็แน่น
มันไม่เชิงเอาใจแฟนคลับเอาใจคนทำด้วยคือเราเห็นคู่นี้แล้วรู้สึกแบบอยากดู
กัดกันตลอดเนาะ
อยากดูเขามาเล่นอ่ะแล้วมันรู้สึกมันเข้ากันดีดีอ่ะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยแบบ
หรือเขาเกลียดกันจริงไงก็เลย
นั่นน่ะสิไม่รู้ต้องไปลองถามดู
ค่ะ
น่ารักดีครับเป็นคู่ที่แบบพอเห็นแล้วมันดูน่าดูเลยอ่ะคือเราผุดโปรเจกต์นี้เพราะว่านั่งดูเขาสองคนแล้ว
อ่า
เฮ้ยน่าดูอ่ะน่าดูทำเหอะทำให้น้องมันเถอะอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะอีกคนหนึ่งลิศอ่ะ
ใช่ลิศเดี๋ยวเราส่งเขาไปเรียนหมอก่อนแล้วเดี๋ยวไม่แน่นะเรียนจบแล้วเดี๋ยวก็เราก็ยังอยู่ถึงเรื่องนี้โอ้
อ้าวโอ้ ตายละ
กลับมาก็ได้เล่น
เออ
ต่อเลยคุณหมอต่อเลยแต่เดี๋ยวมีมาเยี่ยมแน่นอนเนี่ย
ค่ะ นะคะแต่สามหนุ่มสามมุมบางคนมองว่ามันคล้ายกันไหมคะหรือแบบ
สามหนุ่มสามมันเหลือสองนะตอนนี้
เหลือโอ่งอะ
เดี๋ยวรออีกมุมหนึ่งมาก่อนเดี๋ยวเราลองเป็นสามหนุ่มสามมุมดู
ค่ะมันมีกลิ่นคล้ายๆไหมคะพี่
<laughs> มีกลิ่นเขาคล้ายๆไหม
ค่ะ
ไม่นะฮะ <coughs> ด้วยความ คอนเทนต์ของเรื่องเราว่าด้วยเรื่องของความเป็นลูกพี่ลูกน้องอ่ะ
ค่ะ
ผมว่ามันเหมาะกับคนสองคนนี้
อ๋อ
คือดูเขาสองคนเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเฮ้ยเป็นญาติกันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยหรือเป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรมันสนิทกันแบบ
อ๋อ มากมาก
มันในระยะที่แบบแปลกๆอ่ะ
อ๋อ
มันจะญาติก็ไม่ใช่จะพี่น้องก็ไม่เชิงอะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือเป็นคู่แบบผัวเมียกันหรือเปล่า
เมา
ไม่ใช่นะ
พี่กันกับโน้ก็เหรอไม่แปลก
ไม่ใช่อ๋อ ก็เป็นแบบมันเป็นระยะที่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าสนใจเราก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นคำว่าลูกพี่ลูกน้องคือจะเพื่อนก็ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่เชิงเลย
อ่า อ๋อ ค่ะหรือว่าลูกเสือลูกตะเข้พี่โน่เขาบอกมา
ลูกเสือลูกตะเข้ก็มีสิทธิ์ต้องลองไปรู้จักนิสัยดูอาจจะลูกเสือลูกตะเข้หรือเปล่าไม่ใช่
โอ้ ไม่รู้สิ
<laughs> เมา
ค่ะอ่ะโปรเจกต์อื่นๆล่ะคะของพี่เตือทำ
โปรเจกต์อื่นๆแล้วครับโอ้ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะ
แน่นแล้ว
เป็นข่าวนะ
ค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องโชมีเฮนะครับบ้านนี้มีรักนะครับฝากทั้งหมดไว้ด้วยครับขอบคุณ
ค่ะ อ่า แน่นแล้วค่ะ
แน่นแน่นเอียดเลยนะฮะ
ค่ะทำงานมาหนักทั้งปีสงกรานต์นี้ได้หยุดพักเที่ยวไหมคะพี่เกลือ
หยุดพักเที่ยวครับก็ไปภูเก็ต
อ๋อ
ก็คือจองตั๋วไว้นานแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะประเด็นอยู่ที่ว่าไปกับใครคะ
ไปกับที่บ้านไปหมดเลยหลานเหลินไม่มี
น้องลูกเหรอคะลูก
ลูกไม่มา
หรอนึกว่าคุณแม่
เขาไม่ให้
<laughs> ฟ้องสื่ออีกแล้ว
เขาไม่ ให้
เหรอคะแล้วจะได้เจอน้องอีกตอนไหนคะ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ตอนนี้สถานการณ์พลิกผันเดี๋ยวเราว่ากันอีกที
อ๋อเหรอคะ ก็ไปกับที่บ้าน
ครับ
ค่ะนิดนึงพี่นกโสดแล้วหนูสัมภาษณ์มาอย่างงี้เออ อะไร พี่เกลือชวนเขาโสดหรือเปล่า
ไม่ได้ชวนของอย่างเงี้ยบอกแล้วอย่ามาแตะไหล่กันแตะไหล่กันว่าติดเชื้อเลย
อ๋อเหรอโสดหมดเลย
จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงแบบเวลาแบบถ้าใครแตะไหล่กันนะ ติดต่อเป็นโรคติดต่อเป็นช่วง
อ่า
คือเริ่มชินแล้วฮะเห็นความเปลี่ยนแปลงมาแล้วไปมาแล้วไป
รวดเร็วเหลือเกินนิดนึง
รวดเร็วรวดเร็ว
ค่ะเมื่อไหร่จะแตะให้มันมีกันหมดทั้งแก๊งนะคะ
ก็พยายามอยู่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าไปแตะชาคริตเลยเพราะเขาใกล้แต่งแล้ว
<laughs> พิธีกรเตรียมตัวด้วยนะคะกับ
กลัว ใช่ใช่เจอยังไงก็นะฮะผมพิธีกรงานแต่งชาคริตครับ
แพงนะคะ
แหงแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
21 เมษายน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้อง ฟัง
มันมาแล้ว
เบาๆเลยครับเบาๆ
โอ้โหโทษครับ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 
ขอโทษนะคะขอโทษนะพอดี
เอ้ยตัวประกอบลงไปดิตัวประกอบลงไป
โอ้โหพูดไม่อาย
ค่ะ นะอ่ะ Survivor สองคนใช่ไหมคะพี่
ไม่ต้องย่อเลยยืนเต็มเลยได้ดู
หลุดรอดมายังไงบ้างคะในเรื่องบทจังไสเนี่ยค่ะ
ค่ะ บทเหรอคะโอ้ย
เป็นอะไรเล่นเป็นอะไรเรื่องนี้เล่น
นี่แต่งตัวอย่างนี้ดูไม่ออกเหรอ
อ๋อเป็น
แคดดี้
แคดดี้สนามกอล์ฟ
แคดดี้ทุย
เป็นผู้จัดการบ้านเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อคนใช้แหมผู้จัดการบ้าน
โอ้โหผู้จัดการบ้านได้ไหมอะ
ผู้จัดการบ้าน
ไอ้นี่ตัวคนใช้ไอ้นี่ชู้
ชู
ไอ้นี่ชู้
ไม่เรื่องนี้ไม่มีสามีอย่ามาชูไม่มีชู้
เออ
อันนี้เป็นหนุ่มๆที่มาหลงชอบเรา
จริงๆแล้ว อ๋อนี่คือบทของพี่หน่อย
ค่ะ
ส่วนผมรับบทเป็นรัฐมนตรี
ดีอะไร
รัฐมนตรีบ่อาย
รัฐมนตรี รัฐมนตรี
น้องให้สัมภาษณ์อยู่
จะกลับแล้ว
รัฐมนตรี
คือไม่เป็นผู้ช่วยของ
เป็นหลาน ของพี่เป็ด
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละเป็นญาติห่างๆของพี่เป็ดเชิญยิ้ม
มาช่วยทำอะไรบอก
มาช่วยทำกับข้าวสิช่วยเสิร์ฟอาหารทำนู่นทำนี่เหมือนทำงานบ้านเลยฮะเหมือนกับเราเอาหลานมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็แอบชอบพี่หน่อย จีบตลอด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะขั้นรายการเรียกพี่เลยเหรอดูหนังหน้านิดนึงไหมอ่ะ
แอบชอบคุณหน่อย
โอเคนิดนึง
แอบชอบคุณ บรรเย็น
คุณบรรเย็น
แต่คุณบรรเย็นคือไม่ได้สนพวกเราหรอกเขาจะชอบแบบฝรั่งเขาอยากโกอินเตอร์เขาอยากกินฟุตลอ
ไส้กรอกอีสาน
ใช่ แล้วผมกับเฮียหมูนี่ก็คือจะเป็น
ใช่ใช่
คือ
แย่งกัน
แย่งกันก็ในเรื่องก็เป็นวิโรจน์เป็นคนขับรถของพี่ปู ซึ่งเป็นพ่อบ้านใหญ่แล้วก็ ขับรถให้แล้วก็มาเจอ หน่อยบรรเย็นชอบก็จีบกันไอ้นี่ก็แย่งกระดูกกันน่ะ ไอ้ตัวประกอบเบาๆก็ได้นะ
คือผมไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้โหผมไม่แปลกใจแล้วครับคือแผลคุณเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลย
ได้ร่วมงานกับอย่างหนุ่มฮอตอย่างโน่กันไงบ้างคะ
โอ้โห
จริงๆแล้วผมว่าเป็นการร่วมงานที่ง่ายโน่เขาเป็นน้องที่แบบสบายๆง่ายๆบ้านๆเขาไม่ถือตัวเขาไม่อะไรมากมาย
เขาฮาตลอด
เขามีอะไรก็กิน กินอะไรก็ได้กินน้ำเดินไปนู่นไปนี่
แมงนอนอย่างกิน
กินบนสยางครับสำหรับโตโน่ลุงลำเพลิน
เสมอ
ก็น้องก็น่ารักคือไม่คือกันเองและคนบ้านเราคนอีสานอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะไม่ค่อยพูดอีสานกับโน่นะฮะอันนี้ฝากบอกนายด้วยผมไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่ทำให้โน่พูดไม่ชัด
เดี๋ยว
ผมจะชอบพูดกรุงเทพกับโน่ฮะ จะบอกน้องวิธีการ stress ออกเสียงต่างๆ
อะไรนะ
stress การออกเสียง
มันก็แค่แหลดออกมา
เขาเรียกว่า accent
เอ็กเซน
ฮะจะสอนน้องตลอด
ก็อันนี้เนี่ยสามคนนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นคู่กรณีกันตลอดคือแย่งกันแย่งสวยที่สุดแล้วในหมู่บ้านอ่ะ
ไม่เคยเห็นของแปลกไม่ใช่สวยไม่เคยเห็นของแปลก
ของแปลก
แย่งของใหญ่
คือสวยๆงามๆเราเจอมาเยอะ
ใช่
แต่ประหลาดแล้วไม่เคยเห็น
ไอ้อย่างเงี้ยหายากไง
ถึงจะไม่สวยถึงจะขี้เหร่แต่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม
โอ้ย ใช้คำพูดถูกไม่งั้นเราไม่แย่งกันหรอก
มันต้องมีสักที่ที่เราใจเหรอวะ
โอ้ย
จังสันก็ว่า
อีหยังล่ะเนาะ
ครับผม
การันตีหน่อยค่ะว่าสนุกแน่นอนค่ะ
แน่
ครับผม
การบิ๊ก
มันมีหลายคู่อ่ะคือไอ้คู่นี้ก็ทะเลาะกันไอ้คู่นี้ก็เด็กพระเอกทั้งคู่เนี่ยคือลูกติดป้ากับลูกติดน้าลูกติดอาแล้วมาเจอกับแย่งผู้หญิงกันอีก อันนั้นชั้นสูงไปหน่อยนึงอันนี้
มีพระเอกสามรุ่น
ขี้ข้านี่มีพวกขี้ข้าจะจีบกันแบบขี้ข้าอันนั้นก็ชั้นสูงพวกไฮโซไปนู่นอีก หลายแบบอะ
อันนี้
รับรอง
อันนี้ขวัญใจขี้ข้าอันนี้ขี้ข้าอันนี้รองขี้ข้า
สามตำแหน่งเลยอะ
ภูมิใจภูมิใจ
ถือว่าเป็นการรวมตัวกันระหว่างเป็นต่อกับบางรักเนาะ
ครับ
ใช่คือไม่มีที่ไปไปขอเขาไงเขาก็เลยดึงมา
ไปนั่งอยู่หน้าตึก
ซ้อมมันไปซ้อมเลี้ยงเป็ดอยู่พักเลยนะ
จริงๆจริงๆผมก็ทำงานอยู่ในแกรมมี่นะครับ
ทำไง
เฮ็ดยังไง
เป็นยาม แล้วไม่ได้ยามหน้าตึกเลยยามเข้าข้างล่างอะ บอกทางก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ค่ะฝากไว้ด้วย 12 พฤษภาเนาะตอนแรก
ใช่
12 พฤษภา
ดูกันได้เลยมันมีหลายอย่าง
นี่พระเอกสามรุ่น
ซิทคอมที่มาแทนบางรัก
ที่น่าติดตามก็คือมีขวัญใจขี้ข้าขี้ข้าแล้วก็รองขี้ข้า
คนอื่นบ้างไหม
พระเอกมีใครพระเอกมีใครโตโน่
พระเอกก็มีน้องโตโน่
น้องกันเดอะสตาร์
นางเอกมีใคร
นางเอกมีมัมมี่
มัดหมี
มัดหมีอะ
มัดหมีป้า
มัดหมี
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 นี่มัดข้าวต้มนี่
มีน้องออมสิน
เฮ้ยชี้สูงๆหน่อยแหม
มีน้องออมสิน
น้องบอยแล้วก็นางเอกรุ่นใหญ่พี่กวาง
พี่กวางกมลชนกแล้วก็พี่ปู
ใช่
พี่ปูเราก็
แล้วก็พระเอกที่น่าจับตาอีกคนหนึ่ง
ใคร
อุ๊ดเป็นต่อครับ
แล้วก็พี่เป็ดเชิญยิ้ม
พี่เป็ดเชิญยิ้มโอ้โหนี่
พี่เป็ดเชิญยิ้ม
มองตรงว่าคือทุกกระเบียดนิ้วอะมุกแต่ละมุกนี่คลาสสิก
ที่สุด
เดินไปนี่สามารถเล่นได้เลย
เล่นยังไง
เล่นแบบว่าสมมติเราเห็นยังเราสิ
ไหนบอกกรุงเทพไง
กรุงเทพ
อยู่แถวไหนอะ
แลดออกเรื่อยๆ
ผมอยู่แถว
หัวเสียว
บางขุนเถื่อน
เป็นคนที่ไหน
เอาติดตามดูติดตามดู
ติดตามเลยนะวันที่ 12 พฤษภาครับพี่น้อง
พฤษภาครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
ทำตัว
ที่สุด
ฝากผลงานอีกเรื่องหนึ่ง
ช่อง 9 6 โมงเย็น
ครับ
ดูกันได้ 12 นี้นะครับ
12อะไร
12 พฤษภา
โอเคค่ะ
เอางี้ในฐานะที่เฮียหมูเนี่ยอยู่กับลิเก ช่วยอ้อนแบบอ้อนแม่ยุคลิเกเลยดิอ้อนคนดู
กระผมขอกราบคุณแม่ กราบกลางหว่างวาโก้ของคุณแม่เลย
กลางวางขา
ขอแม่ๆที่อยู่ทางต่างจังหวัด ติดตามรับชมนะเฮียหมูเปลี่ยนบทบาทใหม่มาเป็นวิโรจน์สิทธิ์หอมหวน นะครับ จะแสดงให้ท่านได้ชมกันอย่างสาใจ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็
คุณแม่เจ้าขาคุณพ่อเจ้าขา
ขอบคุณนะ
อ๋อขอบคุณดีกว่าให้เขาดูเองเล่นออกไปเยอะเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น
นึกถึงพวกเราอย่าลืมให้อาหารเม็ดด้วยนะครับ
แล้วก็มีข่าวดีนิดนึง
ครับข่าวดีอะไร
ผมกับจักรินก็จะเร็วๆนี้
ครับ
ไอ้ของโหดหลายไพ่อยู่
ทำไมจะระเบิดถังขี้กันเหรอ
โอ้อันนี้ว่าเขาไม่เอาแล้วแหละเยอะ
อันไหนไม่ชอบก็ซอยออกไง
ขอบคุณได้แล้วเดี๋ยวน้องนั่น
ขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดตามผลงานเอาเองแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เราไม่อยาก
บอกมากไม่ได้ติดตามนะ
จะพูดเยอะ เป็นความลับ
ต้องอย่าบอกมาก
คือไม่แพ้บางรักเลยสนุก ทีมงานเขียนบททีมเดียวกันเปี้ยเลยเปี้ยเลยไม่ต้องห่วงเลยฮาเลย
มีแต่ความสนุกแน่นอน
ตามสนุก
ครับผม
6 โมงเย็น วันเสาร์ช่อง 9อย่าลืม
ติดตามชมให้ได้นะครับ
6 โมงเลย
โอ้โหแอบไปแดกขี้มาใช่ไหมเนี่ย มันได้อะไรบ้างไหมเนี่ยคำสัมภาษณ์เราเนี่ย
ไม่ได้สาระ